สวัสดีครับดูดีการเกษตรวันนี้เราไม่ได้ไปส่งนะครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ จากลพบุรี มาถึงที่ร้านอำเภอบ้านฝางขอนแก่นน่าจะอยู่ที่ประมาณ200กว่ากิโลนะฮะ มารับตัวผานหัวหมูนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ขนาดลึก20เซนนะครับ ลึกสุด20เซนสามารถปรับขึ้นสูงขึ้นต่ำได้ครับคือตัวนี้ จำนวน4หัวนะฮะ ผานไถก็ ตำแหน่งนะครับสามารถ ขยับ แอดจัดได้นะครับว่าจะเอาใกล้เอาไกลความห่างนะฮะ ของเราก็จะมี ความลึกนะครับให้เลือกก็คือ ลึก20ลึก25ลึก30แล้วก็ลึก35นะครับ ก็จะมีหลาย รุ่นหลายราคา แล้วแต่เราจะไปเลือกใช้ กับ รถแทรกเตอร์ขนาดกี่แรงนะฮะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่นี่เป็นดินเหนียวเหรอครับ
ครับดินเหนียวที่บ้านดินเหนียว
ดินเหนียวดินออกดินแดงใช่ไหม
ดินดำ
ดินดำ
ดินดำดินเหนียวเลยละ
วันก่อนผมเดินทางไป ไอ้ตาคีอยู่
ตาคีอ๋อ
ครับดินแต่ตาคีตากฟ้าก็ดินลักษณะเหมือนกันใช่ไหม
บ้านผมจะเป็นดินดำดินเหนียวมากเลยนะ
หรอ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าจากพิจิตรเขาก็เคย วิ่งมาซื้อเฉพาะหัวไป เพราะว่าเขากลัวไม่ได้เขาก็ไปลองไปไถดูสุดท้ายก็โทรมาสั่งส่งไปรษณีย์หัวที่เหลือนะฮะแต่เขาแกเอาลึก25ใช้คูโบต้า36แรง
ผมคูโบต้า40ไหวไหม
ครับ ได้ครับไหวไม่ไหวถ้ามันหนักเครื่องเราสามารถ ปรับตัวนั้นครับลงลึกลงตื้น
อืม
มันอยู่ที่เราครับถ้ารถกำลังไม่ไหว
เออ
นะครับ ถ้าสี่หัว
ก็จะจับมันเดี๋ยวบอก
สามารถถ้ามันถี่เกินไปก็สามารถถอดออกหัวหนึ่งก็เหลือ3ก็ได้นะฮะ มันจะถี่กันอยู่ นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี ฟางไม่มีหญ้ามันก็ไม่มีปัญหาครับถ้าถี่
เฮ้ย ก็เอาเข้ามุมอะมุมไหนมุมหนึ่ง
เอาก็ปิดได้นะพี่เหรอ ปิดได้มันไม่ได้เนี่ย มากี่กิโลครับจากลพบุรีมาเนี่ย
โอ้โหมา GPS มันมาทางไหนมาทางนี้ไม่ได้มาทางนี้ซะแล้วแล้วเรากลับตามไหนเนี่ยกลับนี่
เหรอ อ๋อ กับทางนี้ครับทางนี้ไปชัยภูมิชัยภูมิไป ออกไอ้นั่นก็ได้ครับอะไรนะไอ้ ที่อำเภอเทพสถิต
เออก็เดี๋ยวผมมาเส้นนั้นเนี่ย
ลำสนธิ
เออมาเส้นนั้นเนี่ย
นะครับใกล้ง่ายกว่า
แล้วเรากลับเส้นมิตรภาพนี่ไกลไง
มิตรภาพมันก็ไกล